สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่รายการร้อยใจไทยใต้ร่มเย็นครับ วันนี้ผมมีเรื่องราวของแหล่งน้ำสำคัญอีกแหล่งหนึ่งมานำเสนอกันนะครับ ก็คือเรื่องของน้ำบาดาล ซึ่งสามารถพัฒนาขึ้นมาใช้ประโยชน์ในการแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำสะอาดในโรงเรียน โดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ครับ ปัจจุบันมีความต้องการใช้น้ำในการอุปโภคบริโภค เกษตรกรรม และอุตสาหกรรมมากยิ่งขึ้น ประกอบกับแหล่งน้ำผิวดินมีปริมาณจำกัด ไม่เพียงพอต่อความต้องการ รวมทั้งการเปลี่ยนแปลงทางภูมิอากาศของโลกทำให้เกิดสภาวะฝนแล้งและน้ำท่วมในหลายพื้นที่ น้ำบาดาลจึงเป็นแหล่งน้ำที่สำคัญอีกแหล่งหนึ่งที่สามารถพัฒนาขึ้นมาใช้ประโยชน์ได้ครับ สำหรับประชาชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โดยกรมทรัพยากรน้ำบาดาล ได้เข้าไปดำเนินการสำรวจและพัฒนาแหล่งน้ำบาดาล เพื่อแก้ไขปัญหาความขาดแคลนน้ำในโรงเรียนสอนศาสนาอิสลาม รวมทั้งจัดหาน้ำสะอาดให้กับหมู่บ้านและชุมชนที่ขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภค ทางนี้การดำเนินงานได้บรรลุเป้าหมายสำเร็จผลแล้ว สามารถมอบเอกสิทธิ์ ระบบประปาบาดาลโรงเรียน และระบบผลิตน้ำดื่มสะอาดให้กับโรงเรียนทั้ง สี่สิบแปด โรงเรียน
พรมน้ำพระทัย ยิ่งใหญ่เปี่ยมล้น
จริงแล้วน้ำบาดาลนี้ก็เป็นส่วนสำคัญที่เข้ามาช่วยเหลือดูแลเพราะน้ำบาดาลส่วนใหญ่แล้วเราสามารถขุดเจาะขึ้นมาแล้วจะเป็นน้ำสะอาดที่สามารถใช้ได้เลยแต่ในส่วนน้ำสะอาดในโรงเรียนเนี่ยในขณะนี้เนี่ยเราใช้ระบบมาตรฐานขององค์การอนามัยโลก นะครับมีระบบกรองน้ำมีระบบทำให้น้ำสะอาดขึ้นกว่าเดิมและสามารถบรรจุขวดใช้ใช้ดื่มได้เลยนะครับตอนนี้เราก็เน้นเรื่องสุขอนามัยของลูกหลานของเราในโรงเรียนนะครับและพี่น้องในชุมชนรอบๆโรงเรียนเนี่ยสามารถใช้บริการได้ส่วนที่ได้มีการขอมาแล้วสี่แห่งแล้วก็กำลังดำเนินการของบกลางจากทาง รัฐบาลอีกประมาณสิบสามแห่งที่เหลืออยู่ยังไม่ได้มีการดำเนินการในขณะนี้มีทั้งโรงเรียนราชประชานุเคราะห์โรงเรียนสอนศาสนาอิสลามและโรงเรียนของสำนักงานการศึกษาขั้นพื้นฐานในการเข้ามาช่วยดูแลในส่วนนี้นะครับ
ผลที่เรา ได้สำรวจได้ศึกษาวิจัยนะว่า โรงเรียนเด็กนักเรียนเนี่ยในประเทศไทยหรือโรงเรียนในประเทศไทย สามหมื่น กว่าโรงเรียนเนี่ย ปรากฏว่า ขาดน้ำสะอาดถึงร้อยละ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะร้อยละหกสิบนะขาดน้ำสะอาด เพราะฉะนั้นในส่วนนี้เนี่ยมันจะบั่นทอนในสุขภาพพลามัยของเยาวชนและนักเรียน ทางกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โดยกรมทรัพยากรน้ำบาดาลโดยนโยบายของท่านรัฐมนตรีเนี่ย ก็ ให้ดูด้วยว่าแหล่งน้ำบาดาลของเราสามารถจะเสริมตัวนี้ได้ไหม ซึ่งจากการดูแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะเอาทรัพยากรน้ำบาดาลเนี่ย ขุดเจาะขึ้นมาแล้วนำมาใช้ผลิตเป็นน้ำดื่มสะอาดให้กับเยาวชนและนักเรียนได้นะครับ
และนี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของความสำเร็จ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมโดยกรมทรัพยากรน้ำบาดาลยังคงมุ่งมั่นทุ่มเทในการสำรวจและพัฒนาแหล่งน้ำบาดาลเพื่อสนับสนุนระบบน้ำดื่มสะอาดให้กับโรงเรียนทั่วประเทศ และจัดหาน้ำสะอาดให้กับหมู่บ้านหาน้ำยากเพื่อยังประโยชน์ให้กับประชาชนและชุมชนอย่างทั่วถึงและยั่งยืนต่อไปครับ กลับมาพบกับรายการร้อยใจไทยใต้ร่มเย็นได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีทางททบห้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
อยากรู้เคล็ดลับน้ำซุปอร่อยตามผมมาที่ครัวคนอสิครับเชิญครับ ด้วยคนอซุปไก่ก้อนให้น้ำซุปสีเหลืองทองอร่อยถึงน้ำถึงเนื้อ
อืมอร่อยอร่อย
พิสูจน์กับผมสิครับ
เสมหะที่ข้นเหนียวละลายด้วยมุคลิต เอส เอฟ หกร้อย ชนิดชงละลายน้ำดื่มรสหวานปราศจากน้ำตาล
มีตัวยาอะซิทิลซิสเทอีนมุคลิต เอส เอฟ หกร้อย จากเรเตอร์ฟาร์มา
อ่านฉลากก่อนใช้ยา
หอมอร่อย เอกลักษณ์ขนมไทย กะทิอบควันเทียน ชาวเกาะ อำพลฟูดส์